สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม Preammy Makeup ทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้เปรมี่ไม่ได้มารีวิวเครื่องสำอางไม่ได้มาแต่งหน้าให้ดูนะเพื่อนๆ เออให้เห็นหน้าแน่นขนาดนี้ อืม จริงๆแล้วนะคะ วันนี้เปรมี่เนี่ยต้องการจะมาเล่าถึงนะคะเล่าถึงอ่ะแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ลูกรักในการที่เวลาเราอาบน้ำนะคะ อาบน้ำทาผิวนะคะ หรือว่าจะเป็น body spray เนี่ยเขามีครบทุกอย่างเลยนะคะ ให้เราได้เลือกใช้นะคะอ่าเปรมี่ก็จะพูดถึงแบรนด์ที่เปรมี่เคยรีวิวไปแล้ว แต่ตอนนี้เขาออกคอลเลกชันใหม่มานะคะ ซึ่งน่าจะเปิดตัวไปประมาณปลายปีที่แล้วนะ <laughs> ปลายปีที่แล้วเออเปรมี่ก็เพิ่งมาลองใช้นะปีนี้นะคะอ่ะยังไม่สายเกินไปที่เราจะมาเล่าถึงแบรนด์นี้นะคะ นั่นก็คือ Ted Baker นั่นเอง แบรนด์นี้นะคะเปรมี่เคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะก็เป็นแบรนด์ดังจากประเทศอังกฤษนะคะ แต่เขาขายในราคาที่แบบถูกมากนะคะ ถูกมากนะคะอ่าถ้าเราอยากหอมหรูเหมือนอาบน้ำหอมนะคะ ก็เดินเข้าไปที่บูธได้นะคะแบบบูธก็จะมีแบรนด์นี้ขายนะคะ หรือคุณไม่สะดวกที่จะไปซื้อที่สาขาใช่ไหมคะอ่าคุณก็กดเข้าไปที่ Shopee Lazada ก็จะมีบูธ Official อยู่ในนั้นนะคะ ซึ่งก็จะขาย Product ของ Ted Baker นะคะ ครบทุกอย่างที่คุณอยากได้นะ โอเค เรามาเล่าถึงกลิ่นแรกกันก่อนนะคะ กลิ่นแรกเลยที่เปรมี่ว่าสาวๆเนี่ยแพ้ทางแน่นอนนะคะ เอาตั้งแต่ packaging นะคะ packaging คือแบบหวานมากแน่นอนนะคะ แน่นอนมันคือกลิ่นนะคะ อันนี้เป็น Violet and Bergamot นะคะ Violet and Bergamot อ่ากลิ่นหอมหวานนะคะ หอมหวานแล้วก็คือมันไม่ได้หวานเลี่ยนนะคะคุณผู้ชม คือมันจะเป็นแบบว่าออกแนวมวลหมู่ดอกไม้นะ เออ มวลหมู่ดอกไม้แล้วก็ผล เออเขาเรียกว่าผลเบอร์รี่นะคะ แต่จะหนักไปทางกลิ่นของดอกไม้มากกว่านะคะ ให้คุณลองหลับตานึกถึงหญิงสาวนะคะ หญิงสาวใส่เดรสสีขาวหรือสีชมพูเดินอยู่ในทุ่งดอกไม้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะ คือแบบหวานสไตล์คุณหนูคุณหนูนะเพื่อนๆ อ่ะเปรมี่บอกก่อนว่าอันนี้ใช้จะหมดแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นตัวเจลอาบน้ำนะคะ อ่ะเจลอาบน้ำกลิ่นเขาจะแบบฟองเยอะนะเพื่อน หอมหวานมาก หอมหวานมากจริงๆนะคะ ใครชอบโทนแบบ ไม่ใช่โทน รีวิวเครื่องสำอางจนเพลินนะคะ วันนี้มารีวิวกลิ่นนะคะ ใครชอบกลิ่นสไตล์แบบหวานหวานคุณหนูคุณหนูนะคะ ออกแนวดอกไม้ ทุ่งดอกไม้อะไรแบบนี้นะคะ ให้มาที่ Violet and Bergamot เลยนะคะ อาบน้ำด้วยเจลอาบน้ำนะคะ แล้วต่อด้วยนะคะ Ted Baker Violet Bergamot Body Lotion นะคะ Body Lotion ต้องบอกว่า เออ มันไม่ได้ซึมยากนะ มันไม่ได้ซึมยาก อันนี้จะมีความแบบชุ่มชื้นนะคะ ชุ่มชื้นผิวนะคะ ไม่แบบไม่เหนอะ ไม่เหนอะนะเพื่อนๆ ไม่เหนอะ อ่ะ อืม หอมมาก อ่ะ พอหลังจากเราลง body lotion นะคะ ต่อด้วย body spray นะคะ ไม่ว่าเราจะออกไปข้างนอกตอนเช้าหรือตอนกลางคืนนะคะ ก็จะมา step นี้นะคะเพื่อนๆ อ่า อาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็ลง body lotion และลง body mist ในกลิ่นเดียวกัน มันจะทำให้เราแบบ กลิ่นหอมติดตัวเหมือนกันนะ คือแบบว่ามันอาจจะไม่ได้หอมทนอะไรแบบหลายๆชั่วโมงแบบพวกน้ำหอมแบรนด์แพงๆอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่เออเรามาแบบตาม step เนี้ยนะ สามอย่างเป็นไม่ว่ามันติด มันติดอยู่แบบ เออ เราพอใจละกันในผลของกลิ่นที่มันติดนะคะ ไม่ ไม่ต้องถึงขนาดแบบติดโห ไปจนถึงเช้ายันเย็นอะไรขนาดนั้นนะคะ แล้วเจ้าตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้แพงนะ Body Mist ฉีดระหว่างวันได้นะคะ ลงไปทานข้งทานข้าวมาเนี่ย ฉีดตามตัวนะคะ ได้เลยนะคะ ดับกรงดับกลิ่น ฉีดระหว่างวันเพิ่มก็ได้นะคะ คือฉีดได้บ่อยเท่าที่คุณต้องการ เพราะว่ากลิ่นไม่ได้ทำร้ายเราและคนรอบข้างนะคะ อันนี้หวานแบบ อืมหอมมากอะ คือแบบ โอ๊ย ไม่รู้จะบรรยายยังไงว่ามันหอมหวานๆนะคะ หอมหวานๆ เป็นแบบดอกไม้สีขาวสีชมพูอะไรแบบนี้เพื่อนๆ คือแบบดีมาก ดีมากนะคะ คือไปลอง test กันได้นะคะ ถ้าใครไม่สะดวก test ฟังเปรมี่แล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเปรมี่เป็นคนไม่ชอบน้ำหอมกลิ่นที่มันแบบฉุนๆ หรือว่าหวานเลี่ยนๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าเป็นกลิ่นพวกเนี้ย เราเปรมี่บอกว่า เฮ้ย มันไม่ได้แบบหวานเลี่ยนรุนแรงจนเกินไปนะคะ เพื่อนๆ เอามาซื้อมา test ใช้ได้นะ เขามีขวดไซส์เล็กด้วยนะ เพื่อนๆ เนี่ย ขวดไซส์ประมาณเนี้ย เออ ประมาณร้อยร้อยหนึ่งหรือยังไงเนี่ยแหละค่ะ ประมาณ ประมาณร้อย จำ จำราคาไม่ได้แล้วนะคะ แต่ถูกนะคะ แต่ถ้าขวดใหญ่แบบเนี้ย มันก็อยู่ประมาณเปมี่เห็นแบบใน Shopee Lazada นะคะ เอ่อ ของบูธเนี่ยเขาก็มีโปรอยู่เรื่อยๆ บางทีก็เหลือขวดละประมาณ สองร้อย สองร้อย กว่าบาทอะไรเงี้ย เพื่อนๆ คือไม่แพงเลยนะคะ ในปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ถ้าเป็นไซส์เล็กก็ ห้าสิบมิลลิลิตร อาจจะอยู่ประมาณร้อยหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นที่คุ้มก็คือขวดใหญ่ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะแบบแค่ลองกลิ่น ฉันไม่มีเวลาไป test ที่สาขา ซื้อมาทดลองกลิ่นแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นขวดเล็กๆก็ได้นะคะ โอเค จบไปแล้วสำหรับกลิ่นแรกนะคะ Violet and Bergamot กลิ่นต่อไปสายเซ็กซี่ต้องมาแล้วแม่ นั่นก็คือ Rose and Cassis นะคะ Rose and Cassis โอเค แพคเกจิ้งมา Black เลย Black นะคะ ดูแบบมีความลึกลับน่าค้นหา เซ็กซี่เย้ายวนและหรูหรามีระดับมาค่ะ บอกเลยว่ากลิ่นนี้สายเซ็กซี่ห้ามพลาดนะจ๊ะ ให้นึกถึงผู้หญิงในชุดราตรีสีดำไปในงานเลี้ยงหรูๆนะคะ โอ้โห คือแบบกลิ่นดีมากนะคะ ด้วยความที่มันเป็น Rose and Cassis นะคะ เอามาผสมกันอย่างลงตัว ไม่ใช่กุหลาบจ๋าแบบนั้น ไม่ใช่กุหลาบจ๋าแบบนั้น ใครไม่ใช่สายกุหลาบผ่านไปได้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะมีความติดกุหลาบมาแต่เป็นกุหลาบแบบนัวนัวนึกออกไหมกุหลาบนัวนัวไม่ใช่แบบกุหลาบจ๋าอะไรเนี่ย อย่างเงี้ยเราคือแบบเซ็กซี่กลิ่นนี้เซ็กซี่มากแนะนำเลยนะคะ แล้วก็ตัว body wash ของเขาเนี่ยนะคะ จะมาในรูปแบบของ creamy creamy นะเพื่อนๆ creamy creamy เนื้อจะแบบไม่ใช่เจล ไม่ใช่เจลแบบตัวนี้นะคะ ไม่ใช่เจล โอเค แล้วก็ตัว body body lotion ไม่มี คือสีดำเนี่ยนะคะ เจ้า Rose and Cassis นะคะ เปรมี่หา body lotion เขาไม่เจอ มันไม่ได้นำเข้าหรือมันไม่ได้ผลิต ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่มันจะมีเป็นกระปุกตัวนี้ค่ะ มันมีตัวนี้เป็นแบบเป็นกระปุก เป็นกระปุกสีดำอะนะ อืม เออ จะบอกอีกอย่าง หัวสเปรย์คือแบบดีมาก เนี่ย เพื่อนๆดูนะ เห็นไหม แทบจะไม่เห็นละอองเลยใช่ป่ะ คือหัวสเปรย์เขาแบบ ไม่ใช่แบบเป็นน้ำแบบละอองใหญ่ๆ หัวสเปรย์คือมีความละมุนมาก ละมุนมากตัวสเปรย์นะคะ ละอองสเปรย์แล้วมันจะทำให้มันแบบรู้สึกมันฟุ้งแล้วมันกระจายได้ดี นี่คือกลิ่นแบบกระจายทั่วห้องเลยนะ กลิ่นเนี้ยคือแบบว่า เฮ้ย ดื้อมากอ่ะ เหมือนน้ำหอมฝรั่งเศสยังไงอย่างนั้นเลย อืม มันมีกลิ่นกุหลาบติดมานะคะ มันมีกลิ่นกุหลาบติดมา แต่เป็นกุหลาบแบบนัวๆนะคะ ไม่ใช่แบบกุหลาบจ๋าแบบอย่างนั้นนะ Rose and Cassis คือดือ คือดือจริงๆนะคะ สีดำบอกเลยเชียร์เลยนะคะ เซ็กซี่หรูหราและเย้ายวนนะคะ อย่างนั้นเลย กลิ่นดีมาก ต่อไปเรามาดูกลิ่นสุดท้ายกันดีกว่าเพื่อนๆ กลิ่นสุดท้ายนะคะคือ Raspberry and Orange Blossom นะคะ ซึ่งเปรมี่หยิบมาแค่ body body spray นะคะ หยิบมาแค่ body spray เพราะวันนั้นเท่าที่เปรมี่ไปยืน test กลิ่นที่สาขานะคะ กลิ่นนี้เปรมี่ชอบน้อยที่สุดแล้ว แต่เพื่อนๆไม่ใช่ว่าเปรมี่ชอบน้อยที่สุดแล้วเพื่อนๆจะชอบน้อยที่สุดนะคะ เพราะต้องบอกเลยว่ากลิ่นน้องหอมสดชื่นแบบ fruity fruity มากๆนะคะ ใครสาย fruity ให้มาทางนี้นะบอกเลย แต่เปรมี่เนี่ยไม่ค่อยสาย fruity นะคะ ก็คือแบบ เลยไม่ได้เอาพวกเขาจะมี product เนี่ยเหมือนกับเพื่อนๆเลยนะคะ ก็คือจะมีเป็น body wash นะคะ มี body wash แล้วก็ body lotion นะคะ เพื่อนๆก็ใช้ตาม step นี้เลย ถ้าแบบโดนกลิ่นนี้จริงๆนะ ใครไม่มั่นใจหรืออะไรยังไงก็อย่างที่บอกนะคะ สั่งน้องๆขวดเล็กๆมาลอง test กลิ่นกันก่อนได้ ก่อนที่จะไปจัดเซตใหญ่มานะคะ full set เลยนะคะ อ่ะเรมี่จะบอกก่อน อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น กลิ่นของ Orange Blossom นะคะ แล้วก็ Golden Raspberry และ Lemon นะคะ ซึ่งกลิ่นพวกนี้จะทำให้เรารู้สึก fresh fresh นะคะ แล้วก็มีความตื่นตัว มีความ fresh เอ่อ สดชื่นนะคะ มีความสดชื่น แบบ fruity fruity เลยอย่างนั้นเลยนะเพื่อนๆ อ่ะ ถ้าใครสาย fruity มากลิ่นนี้ เปรมี่บอกแล้วนะ เมื่อกี้เราฉีด ฉีดครบแล้วอะ เอาตรงไหนดี เอาหลัง เอาตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่ อืม fruity มาก fruity มากบอกเลยกลิ่นผลไม้อะไรแบบนี้ แต่ไม่ฉุนนะเพื่อนๆไม่ฉุน เปรมี่บอกแล้วคือถ้าแบบกลิ่นฉุนเวียนหัวเนี่ย เปรมี่ไม่จัดมาอยู่แล้วนะคะ ไม่แนะนำด้วย แต่อันนี้คือดี คือดีนะคะ ทีนี้ก็เอา เอ่อ ขวดเล็กนะคะ มาลองใช้ใช้ดูก่อนว่าแบบ จะเบื่อกลิ่นเร็วหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอีกสองกลิ่นเนี่ยจัดขวดใหญ่ได้เลย เพราะว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะครั้งแรกที่ฉีดไปอะคือมันดีมาก คือมันโดน มันโดน ไปไม่ได้จากขวดใหญ่มาเลยนะคะ แต่อันเนี้ยคือยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะคะ เลยเอาขวดเล็กมาลองก่อนนะคะ อืม หอมทุกกลิ่น คือแบบเปรมี่บอกเลยนะว่า Ted Baker เนี่ยราคาเขาไม่ได้แพงนะคะ เนี่ยขวดใหญ่อยู่ประมาณอาจจะสองร้อยกว่าบาทนะคะ หาซื้อก็ง่ายด้วยนะคะ กลิ่นสามารถฉีดได้ทั้งวันนะเพื่อนๆ ฉีดเช้ากลางวัน ฉีดก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ย เออ ได้หมดเลยนะคะ เวลาแบบเราจะนอนเราก็ กลิ่นจะได้หอมฟุ้งกระจายไปทั่วห้องนะคะ คือชอบมากเลยเวลานอนแล้วแบบมีกลิ่นหอมๆอยู่ทั่วห้องนี่คือแบบ คือดื้อมากอะ่ะ เออแต่เรมี่บอกเลยนะ คือสองกลิ่นนี้คือ เป็น body mist ที่แบบ มันก็จะออกสไตล์แบบ ถ้าเพื่อนๆเคยใช้ Bath and Body Works นะคะ หรือ Victoria's Secret อะไรกันเออ ประมาณนั้นเลยนะเพื่อนๆ คือแบบเอ้ยหอมมากอะกลิ่นหอมแบบน้ำหอมฝรั่งเศสมากเพื่อนๆอ่ะเปรมี่อาจจะรีวิวขาดตกบกพร่องไปนะคะ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าอ่ะเปรมี่อาจจะไม่ค่อยถนัดในการรีวิวอะไรที่เป็นกลิ่นพวกนี้นะคะ พวกน้ำหอมหรือ ใดๆที่แบบมารีวิวกลิ่นอะไรเงี้ยเออเปรมี่ก็พยายามแบบ ซ้อมจะรีวิวอยู่นะเพื่อนๆ ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่แน่ใจในสิ่งที่เปรมี่บอกในวันนี้นะ เออ หรือใครแบบเฮ้ยไม่อยากจะแบบลองซื้อมา test สั่งมา test อะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าสะดวกแวะไปตามห้างนะคะ ก็แวะเข้าบูธทุกสาขานะคะ มีวางจำหน่ายนะ เพื่อนๆไปลองฉีดดูก็ได้นะ เออ ถ้าโดนแล้วก็ ถ้าโดนแล้วนะคะ ถ้าโดนแล้วแบบที่เปมี่โดนนะ ก็จัดมาเซ็ตใหญ่แบบนี้เลยก็ได้นะ กลิ่นที่ กลิ่นที่มันใช่ กลิ่นที่มันเป็นคุณอะเออ จัดเซ็ตใหญ่มาได้เลยเปมี่แนะนำเลย เพราะถ้าใช้สามอย่างคู่กันเนี่ย กลิ่นมันจะติดดีกว่าที่เราจะแบบฉีดแค่ body mist อย่างเดียวนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิว Ted Baker Fusion Collection นะคะ ซึ่งก็เป็นคอลเลกชันใหม่นะเพื่อนๆ เปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ลองเนี่ย อยากให้ลองไป test กันนะ ราคาเขาไม่ได้แพงแล้วก็เราอาจจะไม่ต้องไปเสียแบบ เสียเงินซื้อน้ำหอมแพงๆ บนเคาน์เตอร์อะไรอย่างนี้ เรามาใช้เป็นตัว Body Mist แทนได้นะคะ หอมเหมือนกันนะ กลิ่นแบบ กลิ่นแบบหรูอะกลิ่นหรูเออกลิ่นดูแพงอะเพื่อนๆ ในราคาแบบสองร้อยกว่าบาทอย่างนี้นะเพื่อนๆอ่าถ้าใครยังไม่ได้ลองไปลองกันนะคะสำหรับวันนี้เปรมี่ก็จะจบรีวิวเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe เป็นกำลังใจให้เปรมี่ทำคลิปดีๆ ออกมาอีกในครั้งหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย